กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าสู่ Mobile Legends Ultimate อะไรสักอย่างนี่แหละ55นี่แหละโอเคเล่นมาตั้งหลายตายังลืมๆอยู่เลย พอดีผมไปทำฟันมานะเจ็บฟันมากก็เลยพูดเยอะไม่ได้นี่พยายามพูดแล้วนะเนี่ยมาเปิดสมบัติฟรีกัน ปุ๊บหลังจากห่างหายไม่ได้ลงคลิปมานานคือลงคลิปไปแล้วล่ะไม่ใช่ลงคลิปดิอัดไปแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ลงนะ ไม่อยากให้ดูอะไรกากๆมีการ remodel มาใหม่นะครับเนี่ยสังเกตได้ลอยล่ายุ่นเจ้านะก็ทำให้สวยงามขึ้นนะคลินส์ก็เปลี่ยนแบบ โอเคแฟนนี่กับอาไคฟรีนะ ซึ่งต้องลองแล้วแหละอย่างนี้ต้องลอง ยังไงผมก็ เชมกายภาพเชมแทงเชม jungle ยังไงก็ต้องรอนักฆ่าอยู่ดีนะ ปลดล็อกเบอร์12ยังเบอร์10อยู่เลยไปดูว่ามีใคร add มาอีกบ้างรอบที่แล้วผมรับเพื่อนไปหลายคนแล้วนะ โอ้โหเพียบ ต้อง thank you ทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมรับหมดเลย โชคดีก็ได้เล่นด้วยกันนะส่วนใครเพื่อนเต็มก็ดูตามนี้เลยนะครับว่าผมกดรับหมดทุกคนเลย เพื่อนเต็มก็คือเต็มอ่ะนะอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนเต็มอ่ะเนี่ยกดละโอเคได้ละ โอเคนะ ก็นี่คือเพื่อนในเกมตอนนี้เพียบ จะมีใครได้เล่นบ้างออกกำลังเล่นอยู่2คนนะ เป็น Elite Elite 4 Elite 3ทั้ง2คนเลย นี่ชื่อนี้เลย ก็ผมรับเพื่อนหมดแล้วนะครับ ก็เขาเล่นอยู่นะก็อดไป นี่มารับนี่ก่อน ก็เป็นระบบใหม่นะความสำเร็จ หรือว่า ทำไมผมไม่เคยรับ อาจจะใหม่ก็ได้ใหม่หรือเก่าวะ เอาเป็นว่าผมมารับก่อนแล้วกัน รัวๆ หมดจังเนี่ยโอ้ยังไม่หมดมาเรื่อยๆเลยก็ได้ครับ 15,000แล้ว 15,000แล้ว 15,000 16,000ยัง 16,000แล้ว โอเคหมดแล้วล่ะ ตามนี้แหละครับ กดที่ยังไม่ได้รับดีกว่านะอย่างนั้น โอเค 17,000ครับ ไปดูว่าซื้อฮีโร่อะไรได้บ้างหรือเปล่า เนี่ยลูก้าอยากเล่นอีกมากเลย 15,000นะ คงโดนอีกไม่นาน คาริน่า ไม่ค่อยมีใคร cast มากเลย 32,000แพงไปเนาะ ปีไหนจะได้แล้วเนี่ยไมโนทอร์ครับ 15,000เหมือนกัน สายแท้งนะ ก็ไม่ค่อยมีใครชอบเท่าไหร่หรอกไมโนสายแท้งก็ นี่ 32,000โรลิต้า โอเค ไม่จะเพื่อน on พอดีครับไอเดวิลนะเดี๋ยวอย่าพึ่งสิไอเดวิล on โอ้ยแล้วไม่กดไปแล้วอะไรเนี่ย แล้วกดออกไปแล้วเอาไม่เป็นไรครับมาเล่นอาไค เล่นแฟนนี่ไม่ได้ไว้เล่นอาไคก็ได้อะ แฟนนี่คนเอาไปแล้วนะอ่ะมา test อาไคให้ดูแล้วกันตอนนี้ อาไคเป็นตัวป้องกันนะครับ ก็เป็นแท้งแล้วกันไป มันเป็นตัวป้องกันกึ่ง damage นิดหน่อยนะโอเคลองเล่นดู เสียดายเหมือนกันไม่ทันได้เล่นกับเพื่อน ล่างหาอะไรเนี่ยล่างบอล นักบอล โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ใครโหลดไม่เสร็จเนี่ย ราฟาเอลช้ามาก ให้นมลูกอยู่แล้วน้อง โอเคครับ เข้ามาสู่ในเกมแล้วกับอาไค สายแทง ไปเล่นล่างดีกว่าโอเคมาดู skill กันครับ skill ติดตัวเป็นเพิ่ม 3% ของ HP สูงสุดเพื่อโจมตีทางกายภาพ เพิ่ม 3% ของ HP ก็ต้องเน้น HP ใช่ไหมตอนนี้ งั้นผมก็จะออกมาเป็นของ HP ก่อนเลยนะ เป็นเกาะผสม HP เนี่ย ถือว่าดีหมดครับ โอเค อัพ skill แรกเป็นพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะ เน้นการเข้าไปหาศัตรูก็จะดี ตีหมูซะด้วย แต่ตีช้านะเจอแฟนนี่ก็ คงไล่ยากนิดนึง หวดไป กลางเราโดน2นะ โดนโหกลาง3เอาเรื่องสุดครับ กลาง3ด้วย โอ้กลาง3แต่โดนก่อนว่ะเหมือนเด็กมันเล่นไม่เป็นว่ะ นี่ 2-0 นะ ฝ่ายเราทำได้ดีครับ เดี๋ยวมันต้องออกมาบ้างแหละ คีปจะดันมาแล้ว มาไหลมาคีปไหลมา ไม่ออก <laughs> ไม่ออกก็ดันสิ อยู่ในป้อมไปเลยกูดันให้ หัวช้าๆได้พาเล่มงาม อู้มา2แล้ว ใช้ skill ไปครับไม่เป็นไร อู้โดน slow ครับ โอ้โหเกือบตาย โอ้ย แฟนนี่โหดแฟนนี่โหด อย่าคิวกูไปแล้วไอ้วัว เหมือนจะตึงเหมือนจะตึงแต่ไม่เป็นไรครับเลนกลางเราโหดอยู่ ฝ่ายเรามียุ่นเจ้าด้วยนะ ถือว่าโอกาสชนะก็เยอะแล้วล่ะ เอาไป skill ต่อไปก่อนครับ skill ตัวนี้ใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ skill ไปก่อนได้ โอ้ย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 ป้อมจะแตกแล้วโว้ย เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อย อยากได้ป้อมจนตัวสั่นอยากได้ป้อมจนตัวสั่น เจอ ulti กูไปอยากได้ป้อมจนตัวสั่นไหมล่ะ โอ้ยขออภัยในไลน์ด้วย ulti นะครับเป็นท่าพุ่งไปนะกลายเป็นบอล4วิแล้วก็โจมตีนะบวกทำลายเป็น magic damage ครับ โอ้ยพอแล้ว sorry ไลน์ด้วยนะครับ เป็นไลน์กลุ่มแน่นอน ส่งมารัวๆอย่างนี้ เวียนหัวมาก <laughs> ไม่ไหวแล้วเว้ยเดี๋ยวผมปิดแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปปิดแป๊บ โอเคมาชมกันต่อหลังจากปิดไปปิดไลน์กลุ่มมา โอ้ยมันพังป้อมเราเลยว่ะ สวยแล้ว ป้อมโดนพังไปแล้วครับเลนกลาง เนี่ยเราจะได้เกาะด้วยนะอย่างนี้ผมโซโล่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ มาเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว นี่แม่งไปว่ะเพื่อนแม่งไม่เข้าว่ะเพื่อน ทำไมตอนนั้นเพื่อนไม่เข้าวะ เอาเพื่อนทำไร เหมือนเพื่อนแหลกหรือเพื่อนอะไรแฟนนี่อยู่กับยุ่นเจ้าครับโอ้แฟนนี่มาหาเราแล้ว อ๋อเนี่ยเห็นไหมได้เลือดเพิ่มด้วย โอ้ยเพื่อนไม่ค่อยเป็นงานเลยข้างบนเป็นไงบ้าง ฝ่ายเขาดันป้อมอ่ะถือว่าดีอยู่นะ โอ้โหแรง โอ้โหเกือบตายโอ้โหแรง ได้มาแล้วครับปีศาจจุติมันได้แล้ว ได้กล่องมาชิ้นหนึ่งนั้นนะ กว่าจะได้หาช้ามาก ไปช่วยเพื่อนกันเลนกลางกันครับ เตดึบเตดึบเตดึบตึบปุ่ม กังฟูแพนด้าเห็นแล้วนึกถึงกังฟูแพนด้านะอย่างนี้ต้องโดนแล้วล่ะโอ้โห ไปลูก ผมมึนว่ะ โอ้ยโดนมึนโดนมึนอย่าตายอย่าตายห้ามตายห้ามตายโอ้โหต้องคอยเป็นคนเปิดให้เพื่อนนะโอ้ย โอ้พลาดมากเลยตายอย่างนี้ เครียดเลย ปิดไลน์ก็มีเฟซอีกจะปิดยังไงให้หมด เนี่ยพอเราเล่นเกมเนี่ยครับก็จะมีคนส่งมาเรื่อยๆนะแต่พอเราไม่เล่นเกมเท่านั้นแหละชีวิตเราก็จะเงียบโซเชียลเราก็จะไม่มี ที่สำคัญเกมก็ยังกระตุกเหมือนเดิม ทีมเจ้าไม่ทำหน้าที่เลยวะ เหมือนทีมโดนลุมป่ะ ถอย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  ทีมเรามาไม่ครบอีกทีมเข้ามาอีกแล้วเห็นไหม เพื่อนตายอีกโอ้ยทีมเราชอบมาไม่ครบครับ มาให้ทั้งทีมมันยากเลยเพื่อน แฟนนี่มันหายไปไหนวะกดกลับเมืองแน่เลย โอ้ยแฟนนี่เขากดกลับเมืองไปแล้ว เราก็มีแฟนนี่นี่ ทำไมชีวิตเหมือนไม่มีเลยวะ ทำไมเธอไม่มาบวกอ๋อเธอไม่มาบวกเหรอฮะ เอาป้อมบ้างไป สกอร์80ครับแต่ไม่เป็นไร ยังไม่แตกต่างกันมากมั้ง ปลอบใจตัวเองนะตอนนี้ โอ้โหผมออกของต้านเวทไปด้วยนะเนื่องจากฝ่ายเขาก็มีเวทนะเห็นมาโชว์สดอีก ในป้อมเลยไหมล่ะ เฮ้ย ทำไมต้องโชว์สดอย่างนี้ด้วย เอาโชว์บ้าง ไหนๆก็อยากโชว์แล้วก็โชว์ให้ กระตุกอีกเอ้าลูกเดินเป็นลูกขนุนเลยตายฮา ลืมบอกใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคลิปลง ป้อมกลางควรได้แล้วเนี่ยเห็นไหมของเขาเขาเล่นเป็นไงเขาเป็นงานเนี่ย โอ้โหมาแล้วว่ะแฟนนี่มันว่ะ อย่างนี้ต้องเจอว่ะเจอหมีลุ้นว่ะหมีลุ้น หมีลุ้น โอ้ยกระตุกโว้ยหมีลุ้นกระตุกโว้ยไอ้เหี้ยกูมาตีเต่าเทพทำไมเนี่ย โอ้ยเวียนหัวตีกระทืบแม่ง อะไรทำอะไรอะ ชักเจ็บแล้วเว้ยถอยก่อน โอ้ดูขนาดถอยแล้วยังเสือกค้างอีก การเชื่อมต่อไม่เสถียรไอ้นี่ก็ดันบนจังเลยเว้ย กลับบ้านก่อน 10-17 ต่างกันเยอะนะครับตอนนี้ เสียเปรียบมาก ไม่เป็นไรเรามารีวิวตัวเล่นๆนะ ข้ออ้างดูเหมือนจะแพ้ ไล่ตัวซับแม่งเขามีซับอะ ซับแม่งไล่ไม่ทันอีกกูไล่ซับไม่ทันอีก โอ้โหฝ่ายเราหายหมดเลย กระตุกตายแน่ๆกูดูสภาพแล้วตาย อย่าไปใช้นะครับไม่อยากบอกชื่อค่ายเลยค่ายฟ้า <laughs> ในเมืองขนาดนี้พี่ยังให้เฮดปวกผม ของ ออกมาเป็นของเนี่ยครับของเลือดหมดเลยนะผมเน้นออกเป็นเลือดหมดเลยนะตัวนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็ออกมาเป็นเนี่ยครับกษัตริย์กระหายเลือด ก็เลือดหมดเลย โอกาสชนะริบหรี่ ลองดูอาจจะชนะก็ได้ไม่รู้ตีไปก่อน ทำไมฝ่ายเราไม่ออเหมือนเขาอะ ทำไมฝ่ายเราชอบเล่นคนเดียว ออสิลูกแครี่แล้วลูก ไปนู่นแล้ว โอ้โหแม่งเร็วจัง เนี่ยแฟนนี่ โอ้ยเชี่ยกูจะหนีให้กูหนีเหอะ ตายห่าไป เนี่ย เขามาสามเรามาหนึ่งเนี้ยก็ตายไปดิ ปล่อยเอ็นเลยแม่ลมเสีย เหมือนจะแพ้อีกคลิปแล้วมั้งคลิปเมื่อกี้อัพไปก็ไม่ได้อัพหรอก อัดไปก็แพ้ก็เลยไม่ลงแพ้แบบโอ้ยอนาจใจมากเล่นนุ่นเจ้าเลยดันแพ้แบบ แบกไม่ไหวจริงๆลองมารีวิวตัวเล่นๆแล้วกันตอนนี้ ปวดไป ถอยเว้ย มันเป็นตัวแท้งอะครับ ไม่มี damage กระทืบพื้นนะเพิ่มเลือดให้ตัวเอง โอเคออกมาเป็นอาราเคิลแล้ว ไม่มีเนี่ยทีม กูทำอะไรไม่ได้เว้ยบังสามทางแล้วเว้ย จบแน่นอนตอนนี้ไม่เป็นไร ถือว่ามาเทสเล่นๆ กระเทอบอยกระเทอบอยโชว์ถึกบอย เตเซ่เตเซ่ตันแล้วไงอ่ะ อยากเล่นอาลูก้าเดี๋ยวผมซื้ออาลูก้าดีกว่า โอ้กระทืบโว้ยมีลุ้นโว้ยมีลุ้นลุ้นโว้ยติดกำแพงติดกำแพงไปลุ้นโว้ย กระเด็นไปให้หมดโว้ยกระทืบโว้ยทีมหายหมดเลยโว้ย ตายห่าโดนผ่าไปเพื่อนไม่อยู่สักคนไปดันอยู่ว้าว ไม่มีใครอหัวร้อนหมดเลยตอนนี้ หัวร้อนจริงๆนะครับ จะจบแล้วอันนี้เนี่ยดูยังกลับบ้านอีกโอ้โหบ้านอยู่ตรงนี้นี่ คุณวินามคุณกลัวไม่ได้ใช้ skill ใช่ไหม มันใช้ skill กลับบ้านเดินไป2 ก้าวถึงบ้าน ตายไป มึนหัวหมดเลย รอดูบ้านพังเลยอย่างงี้ ที่สุดก็เป็นเปี้ยง แฟนนี่แม่งน่าเล่นว่ะอยากเล่นจังวะ ไป บวกข้างซ้ายรู้ว่าต้องตายแต่ขอกลิ้งขอกลิ้ง จบโคตรเร็ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมอัดให้ดีๆแล้วกันเอาใหม่ คลิปนี้ไม่ไหวจริงๆจบเร็วแล้วยังแพ้อีก โอเคจบไปเหรียญเงินเหรียญทองนี่ผมยังได้เหรียญทองอยู่เล่นขนาดนี้โอ้ก็ยังดีครับเหรียญทอง ก็สกอร์2-5นะ สกอร์อนาถที่ตั้งแต่เคยเล่นเกมนี้มาเลยครับแล้วก็สกอร์ทีม13-20ถือว่าสุดๆเลย อึ้งไปเลยเพื่อนกำลังเล่นหมดเลยอะอยากเล่นกับเพื่อนนะ เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้านัดเวลาให้แล้วกันครับโอเคจบไปแล้วใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกด Subscribe ที่ด้านซ้ายมือบนด้วยเห็นป่ะปุ่ม Subscribe อะซ้ายมือบนอะแล้วก็ดูข้างล่างนะแต่ข้างล่างมีคลิป เก่าๆผมให้ดูเล่นๆไปก่อนนะคลิปที่น่าสนใจแล้วก็เกมอื่นๆด้วย สำหรับวันหลังก็ มาเจอกันใหม่แล้วกันเรามาจัดทีมเล่นกันดีกว่าไม่ไหวจริงๆอย่างนี้เดี๋ยวพิมพ์นัดเวลาข้างใต้นี้เลยสวัสดีครับเด็กๆล้างหน้าแปรงฟันครับบ๊ายบาย